ทุเรียนลูกเบิ่มเลย นี่โอ้ย ลูกเพียบเลย ครับผมอินโทรว่าไงวันนี้มาส่อง ทุเรียนก๋งนะเนี่ยดูดิ เป็นทุเรียนที่เขาเรียกว่า หนึ่งเดียวในสวนนะลูกเพราะว่า ปลูกอยู่ประมาณ กี่ต้นล่ะ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เป็น 30-40 ต้นนะครับ ลูกไง ออกต้นนี้ต้นเดียวลูก คิดดูสิ จะอร่อยขนาดไหนเนี่ย ทุกสรรพคุณมารวมอยู่ที่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับมีอยู่ประมาณ8 ลูก เนาะ อินโทรจองลูกหนึ่งนะก๋ง เคไหม เคปะ ขอก๋งลูกหนึ่งเนาะ และด้วยสถานการณ์ล็อกดาวน์นะครับก๋งก็เลยส่งมาให้อินโทร1ลูกนะครับ โดยจ่าหน้าซองว่าครูพีรพงศ์นะครับส่งมาที่โรงเรียน แต่ประเด็นดราม่าก็เกิดขึ้นนะครับว่าไปรษณีย์โทรมาหาพีรพงศ์นะครับบอกว่า ด็อกเตอร์พีรพงศ์เสน่ห์ อยู่ที่โรงเรียนไหมครับ เรากลายเป็นด็อกเตอร์ไปแล้วนะครับตอนนี้ ทุเรียนมือหนึ่งแท้ๆนะครับจากก๋งนะครับส่งมานะครับ ปลอดภัยนะครับแม้แต่หนอนยังไม่ตายเลยนะครับ ก๋งส่งทุเรียนมาระวังระวังระวังนะครับขอบคุณก๋งยังขอบคุณค่ะเลย ขอบคุณค่ะเอ้เก่งจัง บ๊ายบายหน่อย มันคมไหมคมไหม ระวังระวังระวัง แจ๊ะแจ๊ะ นี่เขาเรียกทุเรียนลูกทุเรียนทุเรียนของก๋งนะก๋งส่งมาให้ขอบคุณยังขอบคุณค่ากัน ขอบคุณค่ะ โอ้